ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตี 3คุณทวดยังอยู่ เมื่อครั้งที่คุณทวดละไม้ของผมถึงแก่กรรมพวกเขาที่อยู่บ้านเดียวกันกับท่านก็กลัวกันมากถึงมากที่สุดเลยครับ คุณทวดละไม้เป็นหญิงชราวัย98ปีร่างอ้วนใหญ่ผมยาวหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาเพราะท่านเป็นคนดุเจ้าระเบียบเนียบไปทุกกระดิก เดิมทีท่านเป็นคุณครูครับ ในยุคสมัยของท่านนั้นใครทำผิดก็เป็นโดดเคียนเรียกว่าลงโทษให้เข็ดหลาบชนิดที่ว่าเอาให้โงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวใครต่อใครก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านผมน่ะโชคดีเสียจริงๆเพราะเป็นครอบครัวที่อายุยืนคุณทวดอายุ98คุณปู่76พ่อ46และผมก็16เป็นลูกคนสุดท้องในพี่น้อง3คน เรื่องที่ว่าโชคดีก็มีส่วนถูกเพราะคุณทวดละไม้ท่านเอ็นดูผมรักผมมากแต่ท่าทีที่ท่านแสดงออกนั้นไม่ใช่ดึงผมเข้าไปกอดรัดหรอกครับอย่างดีท่านก็ลูบหัวและมองผมด้วยสีหน้าเอ็นดู ถึงแม้ว่าท่านจะอายุขนาดนี้แล้วแต่ท่านก็ดูไม่แก่สักเท่าไหร่บางคนที่มาเห็นยังทายอายุท่านสัก90ท่านแข็งแรงครับและเมื่อท่านตายท่านก็จากไปอย่างสงบท่านไปง่ายมากเป็นหวัดอยู่ 3-4 วันไม่แสดงอาการทุกข์ทรมานอะไรเลยสักนิดท่านเพียงแต่นอนนิ่งๆซึมๆไม่พูดไม่จาไม่กินข้าวแล้วก็หลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยท่านสิ้นลมไปในห้องนอนของท่านที่อยู่บนชั้น2ของตัวบ้าน พ่อผมไปแจ้งกับอำเภอแจ้งทางวัดแล้วก็มีสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่ของทางวัดมาจัดการศพให้ถึงบ้าน จริงๆผมไม่อยากเรียกว่าศพเลยครับมันฟังดูน่ากลัวพิลึก ถึงเวลาจะผ่านมาเกือบ2 ปีเต็มแล้วแต่ผมก็ไม่มีวันลืมวันนั้นเลย ผมนั่งอยู่ข้างเตียงท่านแอบจับเท้าที่เย็นชืดจนผมต้องสะดุ้งเมื่อไปแตะเข้าถึงได้รู้ว่าคนตายนี่เย็นอย่างนี้นี่เองเย็นประหลาดประหลาดเย็นเฉียบจนผมขนลุก ผมดูเจ้าหน้าที่กรีดเส้นเลือดที่ข้อเท้าของท่านแล้วก็อัดยาฟอร์มาลินกันเน่าเข้าไปทำให้ใบหน้าของท่านดูบวมๆแปลกไปจากเดิม มีอยู่ตอนหนึ่งที่เส้นเลือดตรงแก้มของท่านนั้นพองตามแรงอัดแล้วก็มีเลือดพุ่งปรี๊ดออกมาเจ้าหน้าที่อีกคนต้องเอาสำลีไปกดไว้ขณะที่อีกคนหนึ่งก็อัดน้ำยาต่อ เมื่อเสร็จงานแล้วเขาก็เอาท่านใส่เปลหามลงโลงก่อนที่จะนำร่างขึ้นรถตู้และพาไปที่วัด นับตั้งแต่นั้นมาห้องนอนของท่านก็กลายเป็นห้องที่น่ากลัวมันดูอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก คุณปู่ไม่ยอมให้ทิ้งที่นอนหมอนมุ้งแม้แต่ผ้าห่มที่เปื้อนน้ำเหลืองปนน้ำยากันเน่าคุณปู่ก็เอาไปซักแล้วมาพับไว้ที่เดิมห้องนอนของคุณทวดก็ยังคงสภาพเดิมเหมือนตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าผมแน่ใจว่าท่านยังอยู่ที่นี่ไม่ได้จากไปไหน คนเราอยู่มาเนิ่นนานยาวนานกว่าใครๆท่านย่อมผูกพันกับที่อยู่ของท่านผมรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ไม่มีใครยอมอยู่ชั้นสองของบ้านอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ก่อนคุณลุงคุณป้าอยู่ห้องข้างๆท่านนี่ก็ย้ายลงมาหมดมาอยู่กับคุณปู่ที่ชั้นล่างส่วนผมกับพ่อแม่และพี่ๆก็ค่อยยังชั่วหน่อยที่มีเรือนเล็กอยู่ข้างๆตึกใหญ่พวกแม่บ้านก็มีเรือนของเขาอยู่อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่คุณทวดตายไปผมก็คิดถึงท่านมากใจหายพิกล ผมเคยเดินขึ้นไปบนห้องของท่านในบ่ายวันหนึ่งพอเปิดประตูเข้าไปผมก็นึกยังไงไม่รู้ถึงจะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ก็รู้สึกว่าท่านยังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเหมือนแต่ก่อน ทันทีที่คิดเช่นนั้นเก้าอี้ก็โยกเบาๆผมนี่ชาว่าไปทั้งตัวรีบยกมือไหว้ก่อนที่จะถอยกรูออกมาจากห้องในทันที คุณป้าบอกว่าผมกล้ามากๆที่เข้าไปในห้องนั้นได้ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจให้ทำแบบนั้น คุณป้าบอกว่าอีกนานกว่าจะกล้าขึ้นไปข้างบนเพราะทุกวันนี้ขนาดนอนอยู่ข้างล่างก็ยังกลัว แต่ก็น่าเห็นใจครับเพราะว่าการจัดการกับศพของท่านมันคงจะติดตาคุณป้าอยู่ไม่หาย มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังจะเข้านอนก็เดินไปปิดหน้าต่างเพราะลมแรงและผมก็ถึงกับสะดุ้งเพราะเห็นไฟบนห้องของคุณทวดนั้นเปิดสว่างโร่ผมออกมาบอกกับคุณพ่อทันทีที่บอกพ่อก็หน้าซีดเลยครับพ่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟในห้องของคุณทวดนั้นเปิดได้เองคืนก่อนก็ทีหนึ่งแล้วและก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปปิดจนรุ่งเช้าครั้งนี้ก็เหมือนกันปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไว้ตอนสายๆค่อยให้ใครขึ้นไปปิดแต่ก็ยังดีนะครับที่คนในบ้านของเราไม่มีใครเห็นท่านมาหาแต่บุรุษไปรษณีย์นี่สิครับเขาไม่รู้ว่าท่านเสียแล้ววันหนึ่งเขาก็เอาจดหมายมาหย่อนตรงตู้รับจดหมายหน้าบ้านเราแล้วเขาก็มองขึ้นไปบนหน้าต่างชั้นสองพลางยกมือขึ้นไหว้ คุณป้าเป็นคนที่เห็นบุรุษไปรษณีย์ทำอย่างนั้นและคุณป้าก็คิดว่าเขาต้องเห็นคุณทวดแน่ๆแต่คุณป้านี่ก็ปิดปากเงียบไม่ถามไถ่ให้ต้องขนหัวลุกกันเสียเปล่าๆตัวผมเองก็สวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็กราบคุณทวดขอให้ท่านนั้นคุ้มครองเราแต่ก็อย่ามาให้เห็นเลยครับถึงผมจะรักท่านมากแต่ผมก็กลัวผี และเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ผีกะแฝงร่าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ประสบด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่มาจากการเล่าสู่กันฟังของญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเจอมาด้วยตัวท่านเองด้วยความที่อยู่บ้านนอกในยุคก่อนๆป่าจะค่อนข้างเยอะพื้นที่ในการปลูกป่าสมัยก่อนจะต้องอาศัยการจับจองและการแผ้วถางเอง ดังนั้นบริเวณของบ้านเราเลยเป็นทุ่งนาที่ติดกับภูเขาและในบริเวณนั้นอยู่กันแค่เครือญาติเพียวๆไม่มีคนนอกสายเลือดเลย และภาคเหนือจะมีเรื่องเล่าผีสางค่อนข้างเยอะที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือผีกะ ผีกะของภาคเหนือจะอารมณ์คล้ายๆกับผีปอบทางภาคอีสานแต่อันนี้ที่มาจากผีบรรพบุรุษที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงไม่ดีก็เลยหันมากินเครื่องในลูกหลานแทน ทั้งนี้ผีกะยังสามารถจำแลงเป็นสัตว์ต่างๆได้มากมายอีกด้วย คนที่เลี้ยงผีกะจะมีสิ่งให้จับสังเกตได้ก็คือ กลางวันจะหน้าตาธรรมดาค่อนข้างไปทางแย่ แต่พอตกกลางดึกเท่านั้นแหละ จะหน้าตาหล่อสวยกันขึ้นมาทันที และอีกสิ่งหนึ่งตามที่ได้ยินเขาเล่าสืบกันมาก็คือ คนที่เลี้ยงผีกะก็จะมีวอกหรือว่าลิงขนาดเล็ก นั่งอยู่บนบ่าคอยเลียหน้าเลียตาเจ้าของ และเวลาไปไหนก็จะมีนกแสกบินนำเสมอ เรื่องที่จะเล่านี้ก็มีอยู่ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นเครือญาติ จะมีป้าสะใภ้คนหนึ่งแต่งงานเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ สมัยนั้นเราก็ยังไม่เกิดเลยครับ เป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาบ้านๆตัวเล็กๆ ผิวสองสี ขอแทนแกว่าป้าท้อนะครับ ป้าท้อเป็นคนที่ขวัญอ่อนและปากไว ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไร อีท่าไหน ถึงได้ไปถูกตาต้องใจผีกะตัวหนึ่งเข้า ด้วยความที่พื้นที่แถวบ้านนั้นเป็นป่าค่อนข้างเยอะ บวกกับสมัยนั้นที่เป็นพื้นที่จังหวัดที่เปิดทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอย่างถูกกฎหมาย ป่าสักจึงมีจำนวนมาก เต็มไปอยู่ทั่วบริเวณ หลังจากออกไปข้างนอกมา ป้าท้อก็มีอาการแปลกๆ ดูลุกลี้ลุกลน ปากก็พร่ำบอกแต่ว่ามีคนตามมา ไม่หยุดปาก ผัวแกก็คือลุงราม แกก็วิตกว่าเมียนั้นเป็นอะไร ทำไมพูดจาประหลาดประหลาด ด้วยความที่ไม่เชื่อ ก็เลยนิ่งเฉย และปล่อยให้ป้าท้อแกเพ้ออยู่อย่างนั้น จนฟ้านั้นเริ่มมืดแล้วเข้านอน คืนนั้นป้าท้อไม่สงบเลย นอนไม่ได้ หวาดกลัวทุกสิ่ง จนกระทั่งเช้าแล้ว ลุงรามก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่ของแก ซึ่งก็คือยายสา ตัวของยายสานั้นนับถือศาสนาคริสต์ และก็เป็นเพียงคนเดียวในบ้าน ที่ในตอนนั้นไม่นับถือศาสนาพุทธตามลูกผัว เพราะว่าตระกูลของแกนั้นนับถือศาสนาคริสต์กันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แกจึงบอกให้พิสูจน์ด้วยการนำแป้งฝุ่นไปโรยไว้ตรงขั้นบันไดบ้าน ซึ่งบ้านของลุงรามและป้าท้อเป็นบ้านไม้ บันไดเป็นซี่ๆโปร่งๆ แบบบ้านตามชนบทในสมัยก่อน หลังจากโรยแป้งเสร็จแล้ว ก็ให้ป้าท้อเดินขึ้นไปบนบ้านชั้นสองเพียงคนเดียว แล้วมันก็เกิดสิ่งประหลาดที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันได้ปรากฏรอยเท้าขนาดใหญ่ตามหลังป้าท้อไปติดๆ แกที่หันมาเห็นก็ทรุดตัวหวบลงไปด้วยความกลัว ทีนี้ป้าก็พร่ำแต่พูดว่ามันจะเอากูไป จนลุงรามนั้นอยู่ไม่สุข จะต้องรีบพาเมียแกไปหาพระแถวบ้าน แต่จนแล้วจนรอด เจ้าผีตัวดีมันก็ไม่ยอมออกไป ทั้งยังสำแดงเดชอาละวาดเข้าสิงไม่หยุดไม่หย่อน เจ้าผีกะตัวปัญหา มีการแอบอ้างเท้าความไปว่าป้าท้อเมื่อชาติที่แล้วเคยอยู่เป็นคู่ผัวเมียกับมันมาก่อน มันตามหามานานแสนนาน และวันนี้มันก็เจอแล้ว มันจะเอาป้าท้อนั้นไปอยู่ด้วย อาการของคนผีเข้าก็จะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็ร้องไห้ คำราม กรีดร้อง แต่ของป้าท้อนี่แสดงออกมาในลักษณะอาการขึงขัง บึ้งตึง ตีอกชกหัวจนร่างกายแกบอบช้ำไปหมด เดือดร้อนผัวแกกับบรรดาญาติๆต้องพากันกดจับแกไว้กับที่ พระประจำวัดนี้ ท่านก็ทั้งพรมน้ำมนต์ สวดคาถา ใช้สารพัดวิธีต่างๆขับไล่ แต่ก็ยิ่งกลับทำให้มันอาละวาดหนักขึ้น จากท่าทีที่บึ้งตึง เปลี่ยนเป็นกราดเกรี้ยวดูถูก เสียงหัวเราะเย้ยหยันของผู้ชายดังออกมาจากปากของป้าถอ ดังสนั่นไปทั่วสารวัตรกูไม่กลัวหรอกเป็นแค่พระกระจอกกระจอกจะมาไล่กู และด้วยจนปัญญาท่านก็เลยแนะนำให้ไปหาพระเกจิดังๆท่านอื่นลุงลามก็เลยจะต้องพาร่างป้าท้อที่มีผีกะแฝงอยู่ย้ายไปยังวัดอื่น แต่จนแล้วจนรอดก็อีหลอกเดิมยิ่งพระเก่งมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสำแดงเดชมากเท่านั้นถ้อยคำท้าทายมากมายถูกพ่นออกมาไม่หยุดหย่อนจนวันนั้นทั้งวันสุดท้ายแล้วลุงลามก็เลยจะต้องจำใจพาป้าท้อกลับบ้านมาก่อน พอมาถึงบ้านได้มันก็ยอมออกไปแต่โดยดีแต่มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆป้าท้อทั้งทำเสียงโครมครามเสียงกระทืบเท้าและจะหนักขึ้นเมื่อลุงลามมาอยู่ใกล้ๆแก และเมื่อพึ่งพระไม่ได้ลุงลามก็เลยเบนเข็มไปหาทางหมอผีแทน เช้าวันถัดมาลุงลามก็พาป้าท้อเดินทางข้ามอำเภอไปหาหมอผีชื่อดังเจ้าหนึ่งตลอดการเดินทางป้าท้อก็เอาแต่บ่นพึมพำว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้จนทุกคนพากันขวัญผวากันไปหมด จากร่างกายที่เคยเต็มอิ่มตอนนี้ป้าท้อนั้นดูซูบผอมทั้งๆที่ผ่านไปยังไม่ถึง3 วันซะด้วยซ้ำ และพอมาถึงตาของหมอผีโดยปกติพวกที่เขามีวิชาอาคมก็มักจะมีสารพัดสิ่งของขลังไว้ใช้มากมายรวมถึงหมอผีท่านนี้ด้วย เริ่มต้นด้วยงาช้างนำมาทิ่มแทงตามร่างกายพอกระทบกับผิวหนังป้าถอเท่านั้นมันก็โผล่มาสิงอย่างกับนัดหมายเอาไว้ไม่มีแม้แต่เสียงร้องโหยหวนมีเพียงเสียงหัวเราะแหบห้าวกังวานแทน มันเริ่มท้าทายอาจารย์หมอท่านนี้ทันทีดังนั้นสารพัดของขลังจึงประโคมใส่ร่างป้าท้อไม่หยุดหากแต่ผลก็ยังเหมือนเดิมมันไม่ออกและไม่ยอมไปไหน เมื่อหมอผีเจ้าแรกปราบไม่ลงเจ้าที่2 3 และ 4จึงตามมาแต่ทุกครั้งผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเดิมจนเจ้าสุดท้ายถึงกับเอ่ยปากออกมาว่าตอนมีชีวิตอยู่มันคงมีวิชาไอ้ผีกะตัวนี้มันถึงได้แก่กล้าขนาดนี้ราวกับคำสรรเสริญเยินยอมันตีอกชกมืออย่างพอใจบอกว่าอย่าพยายามมาขัดขวางทางรักของมันยังไงซะมันก็จะเอาป้าท้อไปเป็นเมียมันเสียให้ได้ ทางลุงลามที่จนปัญญาเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็เลยจำใจจะต้องพาป้าท้อและผีกะตัวนี้กลับบ้านอีกครั้ง พูดถึงยายสาที่รออยู่ที่บ้านหลังจากที่ลูกชายพาสะใภ้แกหายไปเกือบทั้งวันก็นั่งคิดนอนคิดไม่ตกก็เลยมาหายายของผมที่บ้านขอคำแนะนำปรึกษา ซึ่งบ้านของผมนับถือศาสนาคริสต์กันหมดจึงลงเอยด้วยการแนะนำให้ป้าถอไปที่โบสถ์เพื่อประกอบพิธีของศาสนาคริสต์ซึ่งบ้านของเรานับถือนิกายโปรเตสแตนต์ผมเป็นคนคริสเตียนไม่ใช่คริสตังซึ่งนับถือนิกายคาทอลิก เช้าวันรุ่งขึ้นยายสาก็เลยพาลุงลามและป้าท็อปเดินทางไปที่โบสถ์ใกล้บ้านซึ่งทางนั้นเองก็ได้รับการติดต่อมาแล้วว่ายายสาจะพาลูกสะใภ้มาเนื่องจากว่าโดนผีเข้าพอทุกคนไปถึงก็ไม่รอช้าพาป้าท้อเข้าไปด้านในตรงแท่นพิธีจากนั้นศาสนาจารย์ซึ่งก็คล้ายๆกับบาทหลวงแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดก็เริ่มทำการอธิษฐานปกติชาวคริสต์จะมีการอธิษฐานกันอยู่เนืองๆทั้งสารภาพบาปอ้อนวอนและต่างๆนานาก็จะคล้ายๆการสวดมนต์ของชาวพุทธ ซึ่งในครั้งนี้ศาสนาจารย์ทุกคนจึงพากันอธิษฐานช่วยป้าท้อในการขับไล่ผีกะอย่างเต็มที่ หลายๆท่านอาจจะงงว่ามันเกี่ยวอะไรกันยังไงมันเป็นวิธีช่วยแบบไหน ผมขออธิบายแบบนี้นะครับในศาสนาคริสต์เราจะไม่มีการนับถือผีเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวิญญาณเมื่อเรานับถือพระเจ้าผีจึงไม่กล้ามายุ่งเกี่ยวหากแต่ยังขัดแย้งเพราะเห็นในหนังฝรั่งก็ยังโดนผีเข้ากันโครมโครมแต่นั่นก็ไม่ใช่ผีนะครับสิ่งเหล่านั้นก็คือสาวกและซาตาน ดังนั้นการอธิษฐานขับไล่จึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะพึงกระทำในสถานการณ์แบบนี้ ของทางคาทอลิกเขาก็มีวิธีไล่ผีนะครับเหมือนในหนังเรื่อง The Conjuring เลย แล้วการอธิษฐานขับไล่ก็เริ่มต้นขึ้นและถูกแทรกด้วยเสียงร้องของพระท้อเสียงใหญ่แหบแผดร้องอย่างกับเจ็บปวดร่างของพระท้อดิ้นทุรนทุรายปากก็บอกว่าพอแล้วกลัวแล้วอย่างไม่หยุด ลุงรามที่ยืนดูอยู่ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเมียแต่ยายสาก็รั้งลูกชายแกเอาไว้บอกให้ทนถ้าอยากให้ป้าท้อนั้นรอด แล้วก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน สุดท้ายผีกะตัวนั้นมันก็เริ่มพ่ายแล้วก็ถอยออกไป ป้าท้อที่ได้สติก็พลั่งพลูน้ำตาออกมาไม่ขาดสาย ด้วยความศรัทธาแกก็เลยขอเปลี่ยนศาสนาและหันเข้าหาพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงทุกวันนี้แกก็ไม่เคยโดนผีเข้าอีกเลย ปลอที่ออกมาเล่าผมไม่ได้มีเจตนาหมิ่นศาสนาใดๆทั้งสิ้นเพราะแต่ละความเชื่อแต่ละศาสนาก็ล้วนแล้วสอนให้คนเป็นคนดีกันทั้งนั้นบางครั้งคนนับถือศาสนาคริสต์ก็หันไปนับถือศาสนาพุทธในขณะที่ศาสนาพุทธก็ยังมีคนเบนมานับถือศาสนาคริสต์ได้เช่นกันจากเรื่องนี้ก็เลยอยากจะมองว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับและเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เพียงเท่านี้ คืนฟ้าแลบ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องผีแต่มันเป็นเรื่องเล่าที่ผมอยากจะนำมาแชร์เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์คือช่วงหลังๆมานี้ผมได้คุยกับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ มันชื่อตั้งครับรู้จักกันมาตั้งแต่ม.4 ประมาณอาทิตย์ก่อนมันมาเยี่ยมห้องผมพอดีคืนนั้นผมก็เลยเล่าเรื่องผีให้มันฟังเพราะว่ามันชอบเรื่องผีมากๆคุยไปคุยมามันก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังมันบอกว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงของแฟนมัน สมมุติว่าชื่อเอนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสมัยที่เอยังเรียนอยู่ชั้นประถมน่าจะประมาณประถม5ไม่ก็ประถม6ครับเอเป็นลูกสาวคนเดียวเป็นลูกครึ่งไทยจีนหน้าตาน่ารักสมวัยเอพักอยู่แถบชานเมืองกับพ่อแม่บ้านของเอเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วห้องนอนของเอก็จะอยู่ติดกำแพงบ้านพอดีแถมกำแพงก็ยังค่อนข้างเตี้ยอีกด้วยตรงหน้าต่างห้องนอนก็จะมีม่านอยู่ โดยปกติเอจะปิดม่านไว้ตลอดแต่ไม่ได้ปิดหน้าต่างคือมันจะมีประตูมุ้งลวดอยู่แต่มันล็อกไม่ได้เอาไว้แค่กันพวกแมลงแต่ก็ยังสามารถให้ลมจากข้างนอกพัดเข้ามาในห้องได้อยู่เหมือนให้อากาศถ่ายเทสะดวกอะไรประมาณนั้นครับ ทีนี้อยู่มาคืนหนึ่งเอก็กำลังจะหลับพอมองไปที่หน้าต่างก็เห็นม่านกำลังขยับคล้ายๆกับโดนลมพัดแต่เอก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าเห็นจนชินแล้ววันไหนที่มีลมแรงๆมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่วันนี้ที่แปลกก็คือเวลาที่เอมองผ่านม่านออกไปก็จะเห็นแสงสว่างแวบๆมาเป็นระยะระยะคือเอบอกว่าเพียงชั่วพริบตาข้างนอกมันก็จะสว่างจ้าไปหมดเอก็เลยคิดในแง่ดีว่ามีฟ้าแลบพายุน่าจะเข้าและด้วยความที่ยังไม่ค่อยง่วงเอก็เลยนึกถึงที่เคยเรียนมาว่าถ้าหากเห็นฟ้าแลบแล้วก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องตามมาแล้วเอก็จำได้ว่าเสียงฟ้าร้องจะตามมาภายใน10 วินาที ทีนี้พอเห็นแสงนั่นอีกครั้งเอก็เลยลองนับในใจดูแต่มันก็ไม่มีเสียงใดๆตามมาอย่างที่คิด เอรู้สึกแปลกใจอยู่พอสมควรได้แต่นอนดูแสงแวบๆพวกนั้นท่ามกลางผ้าม่านที่ยังคงปลิวไหวไปมาแต่กระนั้นเอก็ไม่ได้รู้สึกเย็นสบายแต่อย่างใดไม่รู้สึกซะด้วยซ้ำว่ามีลมพัดเข้ามาในห้อง แล้วด้วยความที่ยังเป็นเด็กเอก็เลยไม่คิดอะไรมากคิดแต่ว่าเสียงฟ้าร้องมันคงดังอยู่ไกลไกลเกินกว่าที่จะเดินทางมาถึงจากนั้นเอก็พลอยหลับไป พอคืนต่อมาเอก็ยังคงเห็นเหมือนเดิมเลยครับภาพของผ้าม่านที่นูนเข้ามาแล้วพลิ้วไหวเป็นคลื่นเหมือนกับมีอะไรดันมาจากข้างนอกตามมาด้วยแสงฟ้าแลบที่ไม่มีเสียงพวกนั้นเอนอนจ้องหน้าต่างอยู่พักใหญ่ไอ้ตั้งมันบอกผมว่าเมื่อเอได้เห็นภาพนั้นมันก็ทำให้เอรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกคล้ายๆว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันช่วยให้เอนอนหลับได้ลงทั้งๆที่ยังไม่ง่วง เอบอกว่าเห็นแบบนี้อยู่ประมาณ3 คืนติดกันเลยครับตื่นมาตอนเช้าก็ไม่มีร่องรอยฝนตกแต่อย่างใดแล้วเอก็ไม่ได้บอกพ่อกับแม่ด้วยเพราะคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ทีนี้คืนที่4ทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติผ้าม่านก็อยู่นิ่งไม่ไหวติงแสงพวกนั้นก็ไม่มีอีกแล้วคืนนั้นเอนอนรอว่ามันจะมีให้เห็นอีกไหมแต่ยิ่งรอนานเท่าไหร่มันก็ไม่มาเอก็เลยคิดว่าพายุลูกนั้นคงพัดผ่านไปแล้วแต่เอก็ยังคงแอบคิดถึงมันอยู่นิดๆเพราะเวลาที่มองแสงนั่นผ่านผืนผ้าม่านที่ปลิวไหวมันก็ทำให้เอนั้นนอนหลับได้ง่ายขึ้นและณจุดนี้ไอ้ตั้งมันก็บอกผมว่าตัวแฟนของมันเองก็ยังอธิบายความรู้สึกไม่ถูกเหมือนกันแต่ทว่าในคืนนี้เอกลับได้ยินเสียงคนเดินไปมาอยู่ข้างนอกมีเสียงผู้ชายคุยกันพึมพำแทบตลอดทั้งคืนมันทำให้เอรู้สึกกลัวจึงพยายามที่จะข่มตานอนแล้วก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นก็เป็นเช้าวันเสาร์ครับเอตื่นสายแล้วพอตื่นขึ้นมาก็เห็นพ่อกับแม่นั่งคุยอยู่กับตำรวจอยู่ที่หน้าบ้านแต่ในตอนนั้นเอก็ยังไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือตกใจอะไรจนกระทั่งพ่อกับแม่เรียกให้เอออกไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลจนเอนั้นสังเกตเห็นได้ มีตำรวจอยู่2นายแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เป็นคุณป้าอายุ50กว่าๆอีก1คนตำรวจทั้งสองผลัดกันถามเอว่าช่วง 3-4 คืนที่ผ่านมาเห็นหรือได้ยินอะไรผิดปกติหรือเปล่าเอก็เล่าเรื่องฟ้าแลบที่เห็นให้ฟังพวกตำรวจก็เอาแต่จดสิ่งที่เอพูดลงในสมุดโน้ต พอคุยเสร็จตำรวจนายหนึ่งก็เข้าไปตรวจในบ้านส่วนอีกคนก็ออกไปตรวจนอกบ้านเหมือนพยายามหาร่องรอยอะไรสักอย่างและทันใดนั้นตำรวจนายหนึ่งก็เรียกพ่อกับแม่เอเข้าไปดูในห้องนอน เอเดินตามเข้ามาตำรวจนายนั้นค่อยๆยื่นมือไปเปิดผ้าม่านที่ปิดอยู่และภาพที่เห็นก็คือประตูมุ้งลวดกันยุงบานนั้นมันได้ถูกเปิดจนสุดแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเปิดอยู่แบบนี้มานานแค่ไหนแล้วพ่อกับแม่เอตอนนั้นถึงกับหน้าถอดสีเลยครับช็อกจนแทบทำอะไรไม่ถูกเป็นห่วงลูกๆมาก และหลังจากที่ตำรวจไปแล้วพ่อกับแม่ก็เรียกให้เอไปนั่งคุยกันบนเตียงแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พ่อกับแม่บอกว่าเมื่อคืนก่อนคุณป้าข้างบ้านแกกำลังจะเข้านอนซึ่งห้องนอนแกก็อยู่ชั้นสองพอกำลังจะปิดหน้าต่างสายตาของแกก็เหลือบไปเห็นผู้ชายท่าทางแปลกๆคนหนึ่งมายืนอยู่นอกหน้าต่างห้องเอแต่แค่ยืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเหมือนว่าลังเลใจอะไรสักอย่างป้าแกรู้ว่าไม่ใช่คนในครอบครัวและบวกกับท่าทางที่มีพิรุธแกก็เลยโทรแจ้งตำรวจ คืนนั้นตำรวจมาถึงแต่คนร้ายก็ดันไหวตัวทันหนีไปได้ซะก่อนตำรวจก็เลยมาคุยกับพ่อแม่เอแต่พ่อแม่เอไม่อยากไปปลุกเอเพราะคิดว่าเอนั้นนอนอยู่ก็เลยนัดตำรวจมาคุยในเช้าวันถัดไปแทน และทั้งคืนนั้นพ่อของเอก็เลยตื่นอยู่ตลอดคอยเดินตรวจตรารอบๆบ้านเผื่อว่าคนร้ายมันจะกลับมาอีกแต่ก็ไม่เจออะไร โชคดีที่วันต่อมาตำรวจก็จับคนร้ายได้เป็นชายวัยรุ่นต่างถิ่นพื้นฐานทางบ้านค่อนข้างเป็นคนมีฐานะแต่มีนิสัยชอบขโมยชุดชั้นในผู้หญิงแล้วก็เคยโดนจับคดีแอบถ่ายอยู่ 2-3 ครั้งก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมา และที่น่ากลัวที่สุดคือพอตำรวจไปค้นบ้านชายคนนั้นสิ่งที่พบก็คือกล้องถ่ายรูปแบบใช้แฟลชที่ภายในมี memory card บรรจุรูปถ่ายของเอเอาไว้หลายสิบรูปเป็นรูปถ่ายขณะที่เอกำลังนอนอยู่บนเตียงโดยถูกถ่ายผ่านช่องระหว่างผ้าม่านเข้ามา ไม่มีใครอยากคิดเลยว่าถ้าในคืนนั้นป้าข้างบ้านไม่เข้ามาเห็นซะก่อนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง